สวัสดีนะครับผม นอนยังครับนะ ตัวใหม่มาแล้วนะครับผม สองพัน วัตต์ Hi-Class นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับลูกค้าก็เรียกร้องกันมาเยอะนะครับนะนะถามเยอะเลยนะครับผมมี หนึ่งพันแปดร้อย แล้วมีรุ่นขยับมาอีกนิดนึงไหมนะครับผมก็ถามมาเยอะนะครับไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ท่านเลยนะครับผมอยากจะได้ สองพัน วัตต์นะครับผมว่าบางที สองพันสี่ร้อย วัตต์เนี่ยมันราคามันก็กระโดดไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับผมตอนนี้นะนะครับเพราะว่าผมก็ปรับพยายามปรับให้มันดีทุกๆปีนะครับนะอยากให้นาใช้ของดีๆกันนะครับมันก็ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับก็ต้องอ่ะไปตามวัสดุอุปกรณ์นะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็ทำมานะครับราคาหมื่นต้นๆนะครับก็ต้นๆนะเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ สองพัน วัตต์ Hi-Class นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับคุ้มแน่นอนนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไปดูได้เลยนะครับที่อื่นนะครับมีอย่างนี้ไหมนะครับผมให้นานาได้เยอะอย่างนี้หรือเปล่านะครับไปลองดูได้นะครับผมอันนี้ใส่ให้เต็มๆนะครับไม่รู้ว่าขาดทุนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับยังไม่ได้คำนวณนะนะครับแต่ก็คร่าวๆแล้วล่ะนะครับมันก็พอมีกำไรแต่มันน้อยมากนะครับนานาก็เห็นแล้วนะครับเป็นซิงท่อเลยนะเป็นซิงท่อระบายความร้อนท่อแล้วนะครับผมเล่นยังไงก็ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะครับไม่ต้องถามเลยจะร้อนหรือเปล่านะครับหมดแล้วหมดยุคร้อนไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับนานาเข้ามารบกวนแชร์นิดนึงนะครับผมแชร์น้องหน่อยนะไม่เคยมามืดๆนะนะครับเพราะทำงานนะครับผมต้องทำส่งอีกนะครับหลายเครื่องเลยนะครับก็อีกไม่กี่วันจะพร้อมส่งแล้วนะครับนานาท่านที่ยังไม่ได้สินค้ารอผมนิดนึงนะครับบางเจ้าก็เร่งกันมาแล้วนะครับผมก็เข้าใจนะครับผมนานาอยากอยากได้ของอยากได้ใช้ของกันแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้างานด้วยเนาะนะครับผมก็เข้าใจนะแต่ว่าผมก็พยายามเร่งให้นะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับเมื่อคืนก็ตีสามกว่านะครับเกือบเช้าเลยนะครับตื่นสายทุกวันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวรบกวนรอไม่นานนะครับผมเดี๋ยว เคลียร์ให้แน่นอนนะครับขอเวลานิดเดียวนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับ อ่ะนานามาจะร้อยคนแล้วสวัสดีครับนะสวัสดีนานาทุกท่านเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับนานาที่เป็น เอฟ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับอย่างยาวนานนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมหม้อแปลงก็อัพขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมหม้อแปลงนี่ก็จะเป็นหม้อแปลงแบบ ลูกนี้ก็ประมาณเอาเต็มๆจริงๆนะ สามสิบห้าแอมป์ ลูกเนี้ยสามสิบห้าแอมป์เลยนะครับ มันจะใหญ่มากนี่มันกล่องมันสูงเดี๋ยวเดี๋ยวไปวัดกันดูนะไม่ต้องพูดแล้วนะครับเดี๋ยววัดวัดดูขนาดกล่องนะครับความยาวเท่าไหร่ตัวจริงใหญ่นะนะครับอันนี้มันอยู่ในในรูปมันก็ดูเล็กๆกันเนาะเนี่ยพอไปดูตัวจริงใหญ่ เนี่ยหม้อแปลงใหญ่กว่ามือผมกลางกลางเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ หม้อแปลงเบลเลอร์เลย อ่ะร้อยกว่าคนแล้วครับนะร้อยกว่าคนแล้วสวัสดีนะนะนะครับที่อ่ายังไม่หลับไม่นอนนะครับผม สวัสดีนะนะอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาก็รบกวนนะครับขอเวลานะนะเพียง นิดเดียวนะครับผมแชร์ให้น้องนิดหนึ่งนะครับแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับคนละแชร์สองแชร์ก็ยังดีนะครับแชร์กลุ่มไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะนะสะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูเลยนะครับให้ดูความหล่อก่อนนะครับเลยค่อยมาอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะ พัดลมไม่ดังมากนะครับพัดลมไม่ดังมากนะครับ เงียบๆเลยนะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับนะหลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมดูด้านหน้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็โลโก้ก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเป็นโลโก้แบบชัดเจนแล้วนะครับ อันไหนที่มันมัน ออกมาเป็นไฟออกมาผมก็ปรับแก้ไขให้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้ครับนะก็จะหนานะครับอย่างที่บอกเลยหนากว่าที่อื่นแน่นอนนะครับเป็นนิ้วๆเลยนี่ ค่ากล่องมันแพงนะครับแต่ก็สู้นะครับเพื่ออยากจะให้นานาใช้ของดีนะครับ ยกยังไงก็ไม่บิดไม่งอแน่นอนนะครับ เวลาใช้กันยาวๆนะครับนานาใช้เลยสองปีสามปีไม่มีพังแน่นอนนะครับ เอาใจใส่ตั้งแต่กล่องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับนานามาดูด้านในนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับลูกนี้ก็ลูกละสามสิบห้าแอมป์นะครับเราก็ต้องดูด้วยนะว่าลูกสามสิบห้าแอมป์มันสามสิบห้าแอมป์จริงหรือเปล่านะครับผม คนทำนะครับเป็นช่างเป็นอะไรก็พูดได้หมดนะครับมันก็ ขึ้นอยู่กับ ของจริงด้วยนะครับว่ามันถึงหรือเปล่ามันใหญ่พอไหมมันสูงหรือเปล่านะครับทองแดงเยอะหรือเปล่านะครับ เนี่ยส่องไปก็หม้อแปลง ทองแดงก็ปีออกมาเลยนะครับ ขนาดสามสิบห้าแอมป์ลูกหนึ่งนะครับนานาใช้งานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เผื่อให้นานาเยอะแล้วนะครับผมเยอะเลยนะครับถ้านานาใช้กันก็สิบแปดนิ้วนะครับผมดอกสิบแปดนิ้วนะครับ สี่ใบนะครับเล่นได้เลยนะครับเล่นได้แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทสามารถเล่นสิบแปด สี่ใบได้แล้วนะครับ เหลือเฟือนะครับ แต่ถ้าจะแบบโหอัดอัดแบบเฮิร์ตสูงๆเลยก็ไม่ได้นะนะครับนานานะ อันนี้มันมันมันไม่ใช่บิดนะครับผมไม่ใช่บิดนะ นะครับอันนี้มันจะเน้นค่อนข้างจะเน้นเสียงแบบ ลอยๆนะครับสไตล์เสียงลอยๆนะครับเสียงเพราะๆนะครับลอยๆนะครับผมจะอัดแบบบิดไม่ได้นะครับผมจะแบบเสียงแบบแข็งๆกระแทกกระแทกแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าจะเอาเสียงโทนนั้นนะนะไปเล่น สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย ก็ขยับไปนิดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ สองพัน วัตต์ Hi-Class ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นโอ้โหได้เยอะได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับไปเทียบที่อื่นได้นะครับผมว่า เป็นยังไงนะครับเป็นซิงค์ท่อคู่นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับซิงค์ท่อตัวนี้ ไม่มีร้อนแล้วนะครับนานะสบายใจได้นะครับผมแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับผม ห้าพันสองร้อย หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับผมทั้งหมดสิบคู่นะครับข้างละสิบคู่นะสิบคู่นะครับ สิบ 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 สิบนะครับผม หายห่วงแน่นอนนะครับผมก็ต้องดูด้วยนะครับผมใส่ไบโพล่าเยอะนะครับบางบางท่านก็ชอบนะชอบไบโพล่าเยอะๆนะครับแต่ว่าต้องดูที่หม้อแปลงเราด้วยนะถ้าหม้อแปลงมันจ่ายไม่ไหวนะครับผมพวกนี้นะครับเดี๋ยวไบโพล่ามันไปดึงกระแสไฟจากหม้อแปลงไปเลี้ยงตัวมันนะครับมันมันจะอืดนะครับผมนะสังเกตเวลาเล่นแล้วเบสมันบวมๆอ่ะนะครับไบโพล่าเยอะทำไมเสียงเบสมันไม่อิ่มนะทำไมมันบวมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยหม้อแปลงอะนะครับถ้ามันมันไม่ไหวอ่ะมันบวมแน่นอนนะครับเวลาสังเกตง่ายๆก็เวลาเราอัดขึ้นมาจนถึงจุดจุดส้มจุดแดงเนี่ยครับนะ อัดจนถึงจุดพีคจุดส้มจุดแดงเนี่ยมันจะหมดกำลังหม้อแปลงอะนะนะครับไอ้ไอ้สีฟ้าเนี่ยวัดกันไม่ได้หรอกวัดกันที่จุดส้มกับจุดแดงนะครับกำลังมันมันจะบวมอยู่แถวนี้แหละนะครับถ้าถ้าเริ่มบวมแล้วแสดงว่าไปไม่ไหวนะครับ อ่าแต่พวกนี้ซัดไปเถอะนะครับเล่นไปเลยนะครับสิบแปด สี่ใบนะครับผม อ่าดอกไม่โหดนะครับดอกไม่โหดนะสิบแปด สี่ใบนะครับบอยสี่นิ้วอะไรเงี้ยครับเล่นได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับได้เป็นสิงท่อได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับสินค้ารับประกันสามปีนะครับซ่อมฟรีนะครับทุกกรณีนะครับผมสามปีนะครับดูด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับมี soft start ในตัวด้วยนะครับผมปิดเปิดสบายมาก ไม่มีตึบตับไม่มีไฟตกไฟกระพริบแน่นอนนะครับ ครับสวัสดีครับนานะสวัสดีนะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับนานะจินตนาการไม่ออกนะนานะคิดว่ามันโอ้ทำไมมันเล็กกล่องมันนิดเดียวทำไมนี่แค่นี้เองคืบเดียวเองใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะ อ่ะดูด้านหลังบ้างนะครับไม่เคยได้โชว์ด้านหลังบ้างเลย อ่ะนะนะหลายๆท่านเลยนะครับผมลืมเลยตรงนี้นะครับนะถามว่าตัวเนี้ยทำไมมันไม่มีปุ่มไปนะครับทำไมส่งไปทีไรไม่มีปุ่มดำๆตรงนี้เลยผมไม่ใส่เองนะครับผมไม่ใส่ ผมให้มัน ให้นานะกดยากๆหน่อยนะครับบางท่านนะครับผมเข้าใจว่านานะบางท่านเล่นใช้งานเป็นนะครับเล่นเป็นนะแต่บางท่านเป็นมือใหม่ครับนานะต้องต้อง เห็นใจตรงนี้ด้วยนะเห็นใจนานะที่เขาเป็นมือใหม่นะครับบางทีเอามือไปโดนไปอะไรอย่างเงี้ยครับนานะมันก็มีปัญหาแล้วนะครับก็เลยอยากให้นานะลำบากกันนิดนึงนะครับก็ถ้าไม่ลำบากมากก็เอานี้กดลงไปเนี่ย มันก็เข้าแล้วนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยกดออกก็ออกแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้มันอันละบาทเดียวเองนะครับผมไม่ได้งกหรอกนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากจะใส่ให้ลดต้นทุนอะไรอ่ะมันแค่บาทสองบาทผมไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ผมอยากให้มันแบบบางทีคนเขามือไปโดนอ่ะอันนี้มันจะมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นปุ่มกดอ่ะพอมือไปโดนปุ๊บอย่างเงี้ยมันมันเข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหานะครับ สีสวยไหม ทำสีใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับ สามพันสองร้อย วัตต์ใช้ดอกสิบแปดได้หกใบครับนะได้หกดอกนะสูงสุดนะครับอัตราสูงสุดนะหกใบนะครับ ส่งได้ยังใกล้วันงานแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งให้ครับนะเดี๋ยวเร่งให้ สองพัน วัตต์ตัวนี้มีลูกค้าสั่งทั้งหมดเลยแปดตัวนะครับแปดแท่นนะครับนะนะยังไม่เห็นของเลยนะครับลูกค้าสั่งกันแล้วอะนะครับ ลูกค้าสั่งจริงๆนะนี่พูดผมพูดจริงๆนะผมไม่โกหกเลยนะครับเนี่ยน้าปีชาสั่งอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งท่านที่สั่งตัว สองพัน วัตต์ไว้นะครับแต่นี่ไม่ใช่ของน้าปีชานะน้าปีชาน่าจะประมาณสอง สอง สอง สามวันมั้งครับนะเดี๋ยวผมเร่งให้เลยนะเนี่ยมันมีหลายตัวด้วยนะครับน้าปีชานะ เดี๋ยวรอผมนิดนึงนะครับผมผมพยายามเร่งเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดีที่สุดให้แจ๋วที่สุดเลยน้าปีชานี่ใช้ประมาณกี่เครื่องแล้วอ่ะสามสี่เครื่องป่ะนะผมจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้จริงๆจำได้แต่อยู่ภาคใต้เนาะใช่ไหม อ่ะผมว่าขนาดให้นานาดูนะครับ ขนาดแท่นนะครับนานาดูตามเลยนะครับ เนี่ยไม่เล็กนะครับนะนะไม่เล็กนะ ยาวยี่สิบนิ้วนะครับแท่นความลึกยี่สิบนิ้วนะครับ ถ้านานะเคยใช้กันนะครับก็ สิบหกนิ้วนะครับก็จะนี่ก็ยี่สิบแล้วนะครับผม นานะเคยใช้ประมาณยี่สิบห้านิ้วก็นี่เล็กกว่ายี่สิบห้านิดนึงนะครับยี่สิบนิ้วความลึกของแท่นยี่สิบนิ้วไม่เล็กนะตัวจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวความสูงนะครับผมความสูงนะครับ ครับผมครับ เค เอฟ ซี ครับนะครับผม อ่ะความสูงนะครับผม ความสูงแท่นสี่นิ้วครึ่งนะครับนานะดูว่าสี่นิ้วครึ่งดูหม้อแปลงดิหม้อแปลงติดแล้วนะ ไม่ใช่หม้อแปลงลูกเล็กๆนะ ถ้าถ้าถ้าสูงกว่านี้มันจะมันจะติดกล่องไง นะครับ เห็นไหมครับ สูงสี่นิ้วครึ่งนะครับ ลึกยี่สิบนิ้วนะครับผม น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับน้ำหนักตัวนี้สามสิบอัพนะครับผมสามสิบกว่ากิโลอัพแน่นอนนะครับจากที่ยกเมื่อกี้นะครับปวดหลังเลยนิดหนึ่งนะครับ ดูงานด้านในนะครับผมพัดลมสี่ตัวนะครับผมพัดลมสี่ตัวนะครับ ไบโพล่าก็ ห้าพันสองร้อย หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับผม ซีกละสิบคู่นะครับผม สิบ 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 สิบนะครับ ทั้งหมดสี่สิบคู่นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะครับอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะครับนะนะ หม้อแปลงไม่มีครับนะผมไม่ได้ทำขายนะเออผมไม่ได้ทำหม้อแปลงขายนะครับนะเพราะว่าผม ไม่มีเวลาทำด้วยอ่ะนะครับเพราะว่าผมต้องทำหม้อแปลงกว่าจะเสร็จเนี่ยลูกค้าไปลงเครื่องให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยลูกค้าก็ทวงกันใหญ่เลยนะครับถ้าผมขายหม้อแปลงด้วยทำเครื่องด้วยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะเนาะจริงๆอยากขายทุกอย่างอ่ะนะครับอืมอยากขายทุกอย่างอยากได้เงินนะครับแต่ทำไม่ทำไม่ไหวจริงๆนะครับ แชร์แล้วขอบพระคุณมากครับนะขอบพระคุณมากครับ สองพัน วัตต์ Hi-Class ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ได้อย่างนี้เลยนะครับไปเทียบดูได้นะครับสมัยนี้เล่นซิงท่อนะครับนะนะเล่นซิงท่อไปเลยนะครับไม่มีร้อนนะครับไอ้ถ้าเป็นซิงเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวเล่นนานๆมันบางทีมันมันมันค่อนข้างที่จะเริ่มมีความร้อนนะนะนะครับแต่ถ้าเล่นสั้นๆไม่มีปัญหาหรอกนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับซิงที่ไม่ใช่ซิงท่อนะนะครับแต่ถ้านานะท่านไหนที่เราก็ซื้อแล้วเนาะ นะเสียตังค์ไปแล้วนะครับก็ เอาให้ดีไปเลยนะครับเพิ่มไม่กี่บาทหรอกนะครับอืมอย่างซิงค์ธรรมดามันหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มอีกแค่ไม่กี่บาทหมื่นสามพันห้าได้ซิงค์อย่างนี้เลยซิงค์ท่อด้วยนะครับ หม้อแปลงใหญ่ด้วยนะครับ ต้องมาดูตัวจริงนะต้องมาดูตัวจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไป test อืมเดี๋ยวผมพาไป test นะครับตัวนี้นะสิบแปดสี่ใบนะเดี๋ยววันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่สิบสองนะครับวันที่สิบสองเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปอ่าวันที่ รถแห่จะไปไปขึ้นรถแห่นะวันที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยววันที่สิบสองตามไปดูกันนะครับว่าเสียงเป็นไงตัวนี้นะครับเดี๋ยวขับสิบแปดสี่ใบให้ดูนะครับเอาเอาเสียงเพราะๆนะนะครับตัวนี้ทำมาเพื่อเพื่อเสียงเพราะๆนะครับไม่ได้ทำมาเพื่ออัดแบบโอ้โหแบบ แบบบิดนะครับแบบ สองพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ คนละโทนเสียงนะครับเสียงคนละโทนกันนะครับนานะบางท่านอยากได้อ่าเสียงที่แบบเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยนุ่มๆลอยๆอย่างเงี้ยบ้างนะครับก็อ่ะตัวนี้เลยนะครับ เอฟ ซี สปป.ลาวขอบพระคุณมากครับนะขอบพระคุณมากนะครับ มีโอกาสจะไปเที่ยวนะครับผมประเทศสปป.ลาวนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ติดตามครับโดนใจเลยขอบพระคุณครับนะขอบพระคุณมากนะครับก็พยายามทำให้นานาทุกท่านนะครับใช้นะครับราคาก็โห drop ลงมาจนแบบกำไรจะไม่เหลือนะครับมีกำไรมีอยู่แล้วนะครับไม่มีคงไม่ทำนะครับแต่ว่ากำไรน้อยนะครับน้อยมากๆจริงๆนะครับผม แต่ก็อยากจะทำเพราะว่าชอบนะครับนะนะชอบออกแบบชอบ เห็นนานาใช้งานกันยิ้มมีความสุขนะครับผมก็ผมก็สุดก็มีความสุขเหมือนกันนะครับชอบเหมือนกันนะครับถึงได้ทำนะครับไม่ชอบคงทำไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าไม่ชอบทำไม่ได้ครับนะอย่างเงี้ยขาดทุนแน่นอนนะครับผมเขาถึงไม่ทำกันไงนะครับราคาประมาณนี้ใส่ซิงค์ท่อใส่อะไรอย่างเงี้ยโหแน่นๆอย่างเงี้ย soft start สองตัวอะไรเงี้ยโหมีอะไรใส่ไม่มีอะไรจะไว้ ไม่มีที่อะไรจะลงแล้วนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยบาทได้ขนาดนี้เลยนะครับ ชัดไหมครับนะชัดไหมผมไม่รู้มันชัดหรือเปล่าไงนะครับบางทีมันก็เหมือนชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับ อ่ะพยายามดูกันหน่อยนะครับเนาะ อ่านะอยากดูตรงไหนก็บอกได้นะครับ เรื่องกล่องเรื่องอะไรก็หนาหมดนะครับทำให้นาใช้กันก็โห ผู้ซื้อคนซื้อรับรองว่าคุ้มเงินทุกบาททุกสตังค์อย่างแน่นอนนะครับ ดูคนละมุมบ้างนะครับ หม้อแปลงก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับมันวางคู่อย่างนี้ไม่ได้นะนะนะหม้อแปลงมันวางคู่อย่างนี้สองลูกไม่ได้นะ มันติดนะครับผมเพราะว่ามันใหญ่ลูกใหญ่ ถ้าข้ามซอยยี่สิบดูทุกวันขอบพระคุณมากครับนะห่างกันไม่กี่ซอยเองนะ สิบแปดนิ้วได้สี่ใบครับนะสี่ใบนะมันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บิดนะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบิดนะเป็นธรรมดานะครับ เอ บี ธรรมดานะครับมันจะเป็นโทนสไตล์โทนแบบเสียงแบบลอยๆอ่ะเบสถามว่าเบสมีมันเป็น B อยู่แล้วมันออกเต็มอยู่แล้วครับนะแต่ว่ามันจะเสียงมันจะแบบ มันมันไม่แข็งนะมันไม่แข็งนะครับ สบายหูสบายหูแบบเสียงแบบผู้ดีผู้ดีนะครับนะนะ มันก็มีให้นาเลือกใช้นะครับถ้านาชอบแบบสะใจบ้าพลังก็ สองพันสี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ ถ้านาชอบเสียงเพราะๆนะครับผมเบสลอยๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกันดูดีกว่านะวันที่สิบสองฟังกันดูนะครับพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับต้องฟังเอา รุ่นไหนถึงจะใช้หม้อดึงไฟหม้อเพิ่มไฟอันนี้มันไม่ได้อยู่กับเครื่องด้วยนะนะครับนะนะต้องนะนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะนะครับนะนะอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ย power ใหญ่ต้องใช้หม้อดึงไฟหม้อเพิ่มไฟมันไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่นะนะเล่นอะไรหลายอย่างด้วยนะ นะครับ กี่ตู้ตู้เยอะก็ต้องใช้หม้อดึงนะนะครับไม่ใช่ว่า power นิดเดียว สองสาม ตัวแต่ว่า ตู้เยอะๆอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้หม้อดึงไฟอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับนะนะมันอยู่ที่หลายๆอย่างด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ power อย่างเดียวนะ power ตัวเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ สิบแปดพันสอง ข้างละสามถ้านานะมีงบนะผมผมบอกเลยถ้านานะงบเหลือๆเลยนะเล่นตัว สามพันหกร้อย นะครับราคา สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สามพันหกร้อย วัตต์ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาทโอ้โหซัดไปเถอะหกดอกนะครับจะเป็นดอกแข่งดอกในสนามอะไรก็เอามาเถอะนะครับสบายมากนะครับเล่นกันได้ยาวๆนะครับอัดกันแบบจนหมดปอกนะครับเอาให้วงไว้วงไหม้หมดไปเลยได้เลยนะครับ สามพันหกร้อย นะครับหกใบสิบแปดนิ้วนะครับ พันห้าร้อย วัตต์พันอะไรก็เล่นได้นะครับขอให้เป็นหกดอกนะครับตัว สามพันหกร้อย นะ ราคาเท่าไหร่มาไม่ทัน สองพัน วัตต์ Hi-Class นะครับนะนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถูกไหมราคาถูกไหมครับนะถามจริงๆนะ เนี่ยราคา หมื่นสามพัน ได้อย่างเงี้ย หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เป็นซิงท่อเลยนะครับยังไงก็ซิงท่อไว้ก่อนปลอดภัยแน่นอนนะครับจะเล่นยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเรื่องความร้อนมันไม่มีแน่นอนนะครับถ้าไม่ร้อนพวกทรานซิสเตอร์ไบโพล่าพวกนี้ก็ไม่พังด้วยนะครับ ไม่ไม่อันตรายนะรับงานใช้งานอะไรก็เล่นสบายมากหรือใครจะไปทำเสียงกลางก็ได้นะเนี่ยดีเลยนะครับนานาท่านไหนนะครับที่ใช้งานรับงานใหญ่ๆอยู่นะ เนี่ยมาทำมาทำเสียงกลางได้เลยนะครับสิบสองนิ้วแปดดอก ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะสิบสองนิ้วแปดดอกอะครับนี่คือสบายๆนะ นะครับผมเล่นไปเลยนะครับแปดดอก เสียงออกมาชัดเจนชัดแจ๋วนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับหม้อแปลงใหญ่เบ้อเร่อนะครับ ถ้าจะเป็นซับก็สิบแปด สี่ใบนะครับพอแล้วนะครับ ใครจะเล่นสองดอกก็ได้ครับนะแล้วแต่นะนะนะครับผมสิบแปดนิ้วข้างละดอกก็ได้นะครับใครเล่นข้างละสองมันทำสเปคมาข้างละสองอยู่แล้วสี่ดอกนะครับ น่าจะขายอะไรด้วยอยากขายครับนะ <laughs> จริงๆอยากขายทุกอย่างจริงๆอย่างที่บอกนะครับผมอยากขายนะครับแต่ว่ามันทำไม่ทันแล้วนะครับ มันคนทำไม่กี่คนนะครับนะนะ สวัสดีครับนะสวัสดีนะทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม คงหล่อเล่นเลยนะครับนะเล่นได้เลยนะครับผม นะนะจำจำเมื่อก่อนได้ไหม นะจำ สามพัน วัตต์เมื่อก่อนได้ไหม อ่ะสมัยประมาณปี สองพันสิบเก้า ป่ะนะครับสองพันสิบเก้า เนาะ ที่เป็น สามพัน วัตต์ที่เป็นหม้อแปลงลูกเดียวอ่ะนะจำได้ไหม ที่เป็นหม้อสี ลูกเดียวอ่ะผมไปเอาหม้อนั้นมาลงใส่ตัวนี้ ชนะที่นานะเคยเคยซื้อกันไปนะ หรือว่านานะเคยได้ดูนะครับแท่น สามพัน วัตต์สมัยปี สองพันสิบเก้า นะครับ ที่ไปอัดที่บ้านช่างนงอะไรนะครับผมสิบแปด สี่ใบอ่ะเนี่ยผมเอามาลงให้ลูกนี้ครับ เข้าใจง่ายๆเลยทีนี้นะครับผม อ๋อน้าปีชาอยู่บางสะพานนะครับครับผมเนี่ย ของน้าก็รุ่นนี้แหละนะครับน้าปีชาของน้ารุ่นนี้เลยนะครับที่อยู่บางสะพานนะตอนนี้ก็อ่ะกำลังเร่งมือให้นะครับผมเพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะมากเลยนะครับมีลูกค้าสั่งก่อนหน้าน้าปีชานะครับผมแต่เดี๋ยวไม่นานนะนะครับน้าปีชานะประมาณขอเวลาสัก สามสี่ วันนะครับไม่เกินนี้น้าปีชาได้แน่นอนนะครับ ตอนแรกน้าปีชาจะเอา หนึ่งพันแปดร้อย เนาะนะครับแล้วผมดันให้เอา สองพัน เลยนะครับเพิ่มตังค์ไม่กี่บาทเองนะครับแต่ว่าได้เป็นแบบโหซิงท่อซิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยสบายใจนะครับ จ่ายตังค์ไปแล้วโหเป็นหมื่นนะใช่ไหมจ่ายตังค์เป็นหมื่นก็ต้องเอาให้มันดีที่สุดนะครับ อ่ะถ้านะยังมาไม่ทันนะครับผมก็แท่นนี้นะครับความความลึกความยาวนะครับผม ยี่สิบนิ้วนะครับผมยี่สิบนิ้วนะครับ แล้วก็ความสูงของแท่นนะครับผมความสูงนะครับส่วนสูงนะครับสี่นิ้วครึ่งนะครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวจริงตัวใหญ่นะนะครับ ถ้าอยากได้นะครับผมก็สั่งจองได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกลางสิบสองนิ้วนะครับแปดดอกนะครับข้างละสี่ใบนะครับนี่คือเหลือๆนะนะครับไม่ร้อนหรอกไม่มีร้อนแน่นอนนะครับแปดดอกเสียงชัดๆเลยนะครับเอาไปลองดูได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นสิบแปดนิ้วนะครับเป็นซับนะครับผมเสียงออกสไตล์นุ่มๆเพราะๆเลยลอยๆเลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพวกพวกบิดสองต้องเป็น สองพันสี่ร้อย นะ ถ้าจะเอาแบบ อ่าพูดตรงๆว่าคือบ้าพลังบ้าพลังกันนะครับก็ต้องเป็น สองพันสี่ร้อย ขึ้นไป นะครับ นะเสียงมันจะคนละโทนกันเสียงมันจะคนละคนละสไตล์นะครับนะนะบางท่านก็ชอบสไตล์นี้ก็เอาไปเล่นนะครับผม รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สองพัน วัตต์ Hi-Class ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมถูกใจชอบใจนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองเจอกันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันดูตามกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับชอบใจถูกใจนะนะหรือเปล่านะครับเก็บตังค์รอได้เลยนะครับวันที่สิบสองนี้ได้ฟังได้เจอกันแน่นอนนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับผมทำงานต่อแล้วนะครับผมขอบพระคุณนะนะทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบนะนะทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ